นี่โปรแกรมมันไม่ฉี่แล้วลูก
มาตอนนี้จะเป็นน้องแก่นคูนนะครับผมนะครับ
อ๋อนี่ไงน้องเจ็ดคูน้องดิน
มาลายนะครับอยู่ด้านซ้ายมือนะครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่เจ็ดคู ใช่หมูเด้ง ไม่ดูยีราฟไม่ดูยีราฟ
ตัวสีขาวเราจะเป็นตัวออริขาวดำนะครับผม ยีราฟอยู่ด้านซ้ายนะครับ ยีราฟ ตัวเล็กนี้ชื่อว่าต้นคูณนะครับต้นคูณเป็น
มา
กินยังไง
สูงมากเลยอะกินอะไรอะ
กินอะไรอยู่
นักท่องเที่ยวทำไมมันเรียบร้อยจังเลย สิงโตขาว อันนี้ไปกินอะไรเด้อไปไม่ถ่ายรูปให้ไป ลงมาเลย น้องดินอยู่ไหนอะ น้องดินอยู่ไหนครับ ทำอะไรกัน ไปข้างหน้า ว้าวน้องดินตรงนี้น้องดินตรงนี้ ปลาอะไรยาวที่สุด ปลาทาโร่
รู้ไหมใครหลับอยู่การนอนของปลาไหล อะไรตั้งเงี้ยอะไรตั้งเงี้ย อะไรตั้งเงี้ยอะไรตั้งเงี้ย ไข่ปลาคาเวียร์นี่ไข่ปลาคาเวียร์เนี่ย ปลาไหลผีปลา
มานี่มาดูปลาหมึกมาดูกุ้งแล้ว ครับครับครับ ไหนลูก นี่เลยปลาไหลสวน ปลาเบบี้แทง อันนี้ดูอะไรนี่ อันนี้อะไรเนี่ย โอ้ อ๋อเอ็นพิซซ่า ปลาอะไรแบนๆมา นี่ดูนี่นี่ดูนี่ ไอ้นี่ปลาการ์ตูนหรือเปล่าใช่ไหมครับปลากระเบนทองจุดฟ้า ปลาอะไรครับไปดูไปดูไปดู อุโมงค์ปลา starfish อุโมงค์น้ำจืดด้วยครับเหมือนร้อยเอ็ดบ้านเราเปล่าน้องนี่เหมือนร้อยเอ็ดบ้านเราไหม โน่นน่ะ เอาอะไร ไหนน้องนี่พาชมซินักท่องเที่ยวท่านหนึ่ง อ๋อเดี๋ยวแล้วหอมอะไรหอมมาพุ่น เนี่ยน้องนี่อุโมงค์น้ำจืดครับไปลอดอุโมงค์กันปะ โอเคปะไปน้องนี่นำไปเลยครับ
ไม่แต่หนูกลัวอุ้ย
ไม่กลัวไม่กลัวอาชีแม่ปลาเลยครับปลาเลยครับ
ปลาลิโม
โอ้ปลาดิโม่เหรอไปดูไปดูไหนบอกท่านผู้ชมซิปลาอะไรเต่าจมูกหมู มันปลาอะไรอะลูก
นี่ปลาอะไร
นี่มันตัวเท่าน้องเลยนะลูก
ฉลาม
ฉลามค้อนหรือเปล่า
ฉลามหัวค้อนหัวค้อนมันต้องเป็นแบบนี้ค่ะแม่
ฉลามค้อน โอเคโอเคโอเคปลาโอ้ปลา น้องนี่ปลากับปลาอยู่น่ารักเลย
ปลากระโดด
ปลาตัวอ้วนจังเลยตัวเท่าน้องนี่เลยนะลูก
ปลากระโดด
นี่ไงเขามีป้ายบอกอยู่ว่าปลาอะไร
นี่
ปลากระโห้
นี่
หาปลาบึกน้องนี่ปลาบึก
นี่ ปลาเชอรี่
ปลาบึกปลาบึก
ปลาทูโก้
ปลา catfish ครับ
แม่ทำไมเป็นสีเขียว ที่ใหญ่ที่สุดในโลกคืออะไร
อันนี้ปลาอะไรปลาสวายเผือกนี่สวายเผือก
ปลาอะไรที่ใหญ่ที่สุดในโลก
โอ้น้องนี่ดูปลาสวายเผือก
ปลาอะไร
น้องตัวใหญ่มันท้องหรือเปล่าลูก
น้อง ปลา
ปลาที่
ปลาอะไรที่ใหญ่ที่สุดในโลก
ถามพี่เขาที่ปลาอะไรที่ใหญ่ที่สุดในโลก ปลาอะไรครับปลาอะไรใหญ่ที่สุดในโลกปลาอะไรครับถามพี่เขาแม่ก็ไม่รู้ ปลาสวายเผือกน่าจะอันนี้ปะ
ทำไมตาใหญ่
ปลาแรด โอ้ น้องดู
ทางออกแล้วอ่ะทำไมอยู่ ทางออกแล้วก็ยังไม่หมด
โอ้สวายเผือก
ยังไม่หมดเลยนะคะมี เจอแล้ว
โอ้โครงกระดูกปลานี่ปลาช่อนอเมซอนน้องนี่ดู
ไม่จอย
ปลาช่อนอเมซอนลูก น้องนี่ไปดูดิปลาช่อนอเมซอนมันปลาช่อนอเมซอนมันตัวใหญ่จังเลยน้องนี่ไปดู โอ้
ปลาที่ใหญ่ที่สุดในโลก
ปลาใหญ่ที่สุดในโลกปลาอะไรครับ
ไม่รู้ปลานี้ป่ะ
ปลาใหญ่ที่สุดในโลก
ไม่ว่า ไม่น่าหรอก
ปลาช่อนอเมซอน
นี่คือบอลอุโมงค์นั้น
ครับ
อ่ะ
มีพิษอะไร
อันนี้มันชื่ออะไร
ไม่ใช่ปลาอะไรนี่
ปลาเสือ
เดี๋ยวนี้เบบี้ชัก
นี่ตัวใหญ่
เดี๋ยวถ้าน้องนี่เลย
ไม่ไปแล้ว
ไปดูไปดูนี่
ปลาอะไร อันนี้ต้องจับปลานิ่งๆ
มันไม่มีอะไร
ปลาอะไรลูก
น้ำอยู่ตรงนี้
ปลาหมอทะเลปลาหมอทะเลไหนปลาหมอทะเลหน้าตาเป็นไง
นี่
มันเหมือน
นี่แหละนี่นี่คือปลาทูเลย
ปลาทูสด
รู้สึก
ปลาทูสด ปลาทูสดนั่นแหละ นี่ปลาหมอทะเลหน้าตานี้
นี่นี่นี่ปลานี่นี่นี่ปลาใหญ่นี่
ปลาหมอข้างนั้น
เอานี่ ปลานี่
งั้นอย่าไปจับที่เขาไม่ให้จับนะ
ปลาอะไรอ่อน
แล้วควรจะถึงจุดสามแล้วควรจะถึงจุดสาม
ดูบนหัวมันมาบนหัวแล้วมันมาบนหัวแล้วมันมาบนหัวแล้ว
ไหนอะ
เอาบนหมอนี่ไงตัวใหญ่บึ้มเลย
เอาไปดู
อะไรเนี่ย เสียงอะไรครับ
นี่อะไรช้างพันสมบัติ
โอ้
ช้างลูกปลาอะไร
ตัวใหญ่มาก
นี่นี่นี่เอาทำไม
กลัวเหรอ
อันนี้
ทำไมมันมีแค่นี้
อันนี้โอ้ยโอ้ย
ทำไมมันมีแค่นี้
ในล่าสัตว์เหรอ
นี่ไงนี่ไงหัว
ในหลวงอยู่นี่ลูกพิพิธภัณฑ์ในหลวง อ้าวถ่ายรูปอะไรทำไมนั่งอย่างนี้อ่ะ ฮะ มีพระเทพครับ
ไม่อยากไปดู
อ๋อ
ตะโข
จระเข้
นี่แล้วก็เต่ายักษ์สุมาตราที่ก็มีไก่ฟ้ามีแพนด้าแดงนะครับแล้วก็นกเงือก
ไม่อยากไปดูเต่าอ่ะอยากไป
นกเงือกมีอยู่สี่ชนิดนะมีนกเงือกกามช้างนกเงือกขนหงอกนกเงือกขนแรดและนกกระหัง
ไม่อยากไปดูเต่าใหญ่ไม่อยากไปดูเต่าใหญ่
นะครับการได้แค่เต่าเดียว
ครับครับ
จะไปกลัวมุดดำ
เอาละตอนนี้มาถึงจุดที่แปลกแล้วนะครับจุดจอดของเราเนาะเราจะลงดูก็ไปดูไปชมได้เลยแล้วเรา
ไม่อยากอยู่ไม่อยากอยู่
เป็นสีเหลืองนี่นะครับ ซ้ายมือก็เป็นแรกตอนนี้โอ้ตอนนี้น้องกะลิลงไปลองแช่น้ำก่อน การด้านหลังของที่เป็นนกกระบวนครับ
ไปดูบ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบาย
ตัวขาว
อยากไปดูหนูเคยดูแล้ว เคยดูแต่แล้วบอกแล้วอ่ะ
ตอนนี้ถ้าใครอยากจะดูว่าดูได้นะครับลงไปแล้วก็ส่วนตัวเพนกวินอยู่ในห้องนะครับที่
ตอนนี้กำลังจะไปดูเพนกวินครับ
ปิดไม่เป็นที่ไหนวะ
ไปดู เพนกวินเฮ้ยมันว่ายน้ำเลยมันว่ายน้ำเลยดู ไอ้มันว่ายน้ำลูก น่ารักอ่ะ น้องเพนกวินว่ายน้ำน่ารักอ่ะน้องลิน
ไปลงไปบ้านเราเข้าตัวไหน
น้องลินมันว่ายน้ำมันว่ายน้ำ เยับ น่ารักอ่ะ
ตรงนี้มีแอร์ไหมในห้องนี้มีแอร์ไม่ชอบ นี่ไม่มีแอร์ตรงนี้
มันเป็นสัตว์เมืองหนาว เดี๋ยวเรารถมารับครับ สวยจังเลยตรงเนี้ย แม่ชอบตัวสีเหลืองยังไงลูก โอ้อันนี้เห็นวิวเชียงใหม่น้องลินดู บ้านเราเป็นแบบนี้นะลูก พาแม่เร็ว โอ้สวยมาก วิวเมืองเชียงใหม่นะเนี่ย ไปแล้วไปกับพ่อหน่อย
ที่จะไปไหน
วิวดีมาก เอาเดินลงได้เปล่า
เดินลงได้
ด้านซ้ายฝั่งนะตัวเล็กที่นอนอยู่ด้านล่างโขดหินนะครับตัวนี้ก็คือหมีหมานะครับ
หมีหมา
หมีหมานี่จะตัวเล็กขนสั้นเป็นตัวและตัวหน้าอกสัญลักษณ์ของหมีหมาจะเป็นรูปตัวยูครับหมีหมานี่สามารถยืนสองขาได้นะครับ
หมีหมาลูก
ที่ส่วนครับผม
ไหนอ่ะโอ้ยไง
สีกำเนิดของแถบภูเขานะครับจะอยู่แถบเทือกเขาของซาฮารานะครับและแอฟริกาตะวันออกที่จะก่อตั้งสวนสัตว์เชียงใหม่นะครับและเป็นผู้หลัก
วัดอะไรเนี่ยวัด
ด้านซ้ายมือตรงนี้จะเป็นที่อยู่ของช้างเอเชียนะครับหรือว่าฮิโรเฟนก็จะมีทั้งหมดสองเชือกนะจะเป็นตัวเมียทั้งสองตัวเลยนะครับจะมีชื่อว่าพังชัยโยและพังแสนลาว
โอ้ยน้องลินนั่นไง
เราสามารถลงได้นะครับเราจะไปป้อนอาหารช้างครับ
นี่ไงนี่ช้าง
ไม่เดินไปอย่างจะต้องอย่างพูดลูกไหม
ควักไปเลย หนุนมีอีกเลย
ด้านขวามือนะฝั่งนี้จะเป็นโซนของสัตว์ออสเตรเลียนะครับจะมีนกอีมูนะครับนกอีมูนี่จะเป็นนกที่มีปีกเล็กนะครับไม่สามารถบินได้แต่วิ่งได้เร็วครับ
ไม่ลิงกระรอกตัวเล็กมากเลยอะลิงกระรอก
นะครับส่วนท้ายด้านในนะครับหางลายที่นอนอยู่ข้างในนะครับตัวนี้ก็คือลิงเชลลิเมอร์นะฮะเชลลิเมอร์นี่เขาจะมาจากเกาะมาดากัสการ์
อ๋อ
ขวามือนะครับตัวนี้ก็คือนากนะครับนากเป็นสัตว์ ตรงนี้จะเป็นที่ยังมีสามารถเดินไปชมได้นะครับผมแล้วก็บ่อน้ำฮิปโปโปเตมัสก็จะเป็นฮิปโปตัวใหญ่อย่าลืมนะครับถังด้านหน้านะครับสามารถตามที่เลยนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตกดตรงนี้นะครับผมขออนุญาต
อาเยี่ยม สวยมากเลยดอกไม้
เป็นที่ผัดเสียง
ที่พี่ที่อะไรนะที่น้ำไม่อาบเขามีงานคอนเสิร์ต
ใช่ไหมเขาจะแกงเรา
ปืนใหญ่ เราจะ 95ขนาดสำหรับพอใช้งานทั่วไป 13 ที่นั่ง เอาไว้
อ่านี่ตามไป
ข้างหน้าคืออะไรอ่ะ
นะครับดูจุดชมวิวครับ
อันนี้ปืนใหญ่ด้วยอันนี้ปืนใหญ่มาดู
ทำไมเขาลอยเลยอ่ะ
ล้อมัน
ไม่ใช่ครับที่ให้โครงการต่างๆของในหลวงครับ อันนี้ไม่นะครับ จุดชมวิวครับสูงจากน้ำทะเล 1,122 เมตรครับว้าววิวดีมาก
มันต้องมีแน่ๆแต่มันมีทางนึงอ่ะลมก็จะหายแล้วค่ะ ไปตรงไหนอะพ่อ
ก็เอาไปยิงปืน
ชอบไหมลูก น้องลินชอบมากเลยมาตรงนี้
มีเกลียวด้วย
ชอบไหมลูก
ยิ้มไหมลูก
นี่พาขึ้นมาลูกกังหันลมน้องลิน
วันนี้ไปโคราชที่ไม่ได้พาไป มาดูอะไรเลยเห็นแล้ว
อ่ะนี่ไงนี่กังหันลม ดูดิ มาขี่ชิงช้า กังหันลมสดอ่ะนี่เดี๋ยวลูกกังหันลมครับ กังหันลมเขาค้อครับ
โอ้มันไงเนี่ยโอ้โห เอาอะไรไงดู เห็นหรือยัง
นี่ลูกกังหันลม
ดูดิอันใหญ่เลยเห็นไหมเนี่ย ไงน้อยเนี่ยไงแบบนี้เนี่ย โอ้
ใส่ฐานด้วยนะ
ไม่ใช่ มา
ไม่ใส่ฐานลูกนี่นั่นแหละตัวทำฐานเลย
คุณจะบ้านเรามาตรงวันเสาร์ นี่เขียนหรือยังกังหันมีเขียนนับที่มีหรือเปล่าเนี่ย มาถึงแล้วกังหันลมเขาค้อ ฮะ ดอกไม้สวยมากเลย